สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเชฟนุนะครับ
อืม
ไอ้ยังกินนุนี่
ผัดคะน้า
มาดูวิธีการปอก ต้องปอกเป็นหยังคือต้องปอก มันแข็งบ่
มันแข็งครับ มันกินยาก
ปอกแค่ต้นมัน
แม่น ข้อยคร้านปอกการนั้น
นี่นะครับนุจะผัด คะน้าไฟแดงนะครับ
ลวกแล้วเฮ็ดน้ำมันหอยมาราดกระเทียมเจียวหอมหอม
หมูไอ้นั่นบ่หมูมะนาวบ่
อันใด บ่แหล้วก็คะน้าน้ำมันหอยแซ่บคือกัน
ได้คือกัน อยากได้เชฟ
เฮ็ดใส่หมูนี่แหล้วจั่งแซ่บ
หิวข้าวแล้ว
มันต้องมีหมูพร้อม
งั้นพูดถึงเอาแต่ผักก็ได้เนาะ
ผัดแต่ผักนะ
ใช้แหน่ได้แซ่แล้ว
มันก็สิผักโพดเทื่อน้องกินนำนะ
สิรักสุขภาพโพด กินแต่ผัก
แข็งอยู่บ่ไปซุมนี้มันอ่อนอ่อนเนาะ ทั้งยอดมันได้นี่เขาเจ้าตัดมา
อันนี้ว่าไงบ่ต้องแกะละ นี่นะครับ เชฟนุเชฟนุ บุกครัว ลุงพลนะครับ
สิบ่ทวงสัญญา
ปูเบื้องเรางามเนาะนี่ครับ ปูเบื้องเสร็จ ปูแบบนี้นี่เหยียบได้เล่นปะกระเบื้องนี่ เพราะว่าปูนมันแข็งเนาะ
มันก็ต้องท่าให้มันแห้งให้มันหมาดจักหน่อยก่อนนะ
นี่นะครับ ซอยสดๆผมไม่ไว้ใจนะ ให้พันไม่ใช่ปะ
จัก
สายลึกลับนะครับประกาศตามหาลุงพันธุ์ ใครรู้ว่าลุงพันธุ์อยู่ไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ
มันกลับค่ายวะ
ร้านเห็นปลูกต้นไม้เบิดมือ
ปลูกต้นไม้แล้วก็บ่เห็นเลย
ส่วนซอยจุอยู่นะ โอ้โห ปลายมีดปลายมีด
หลายอยู่เดะนี่แต่ว่าถูก ไฟแล้ว
จอย
เบิด
กินสดๆได้ป่ะนะ
มันบ่เป็นตากินดอกคะน้าสด มันเหม็นเขียวโพด
นี่ครับนี่ เชฟประจำทีมงาน กรอบนะกรอบนะ กรอบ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 เสียงหันนะ
ลวกเอามาใส่นอกน้ำแข็งไว้จักหน่อยโอ้ยยำ
หมูเด้งหมูมะนาว
กรอบปานหยังนะ
สีช็อกงามเลยนะ ช็อกดำส้มนะครับ
ตัวเก่าเสียเป็นตัวดำทอง
นี่ครับ
สายขาดตกขึ้นรถเหยียบหมุนเด้เล่
เฮียอยู่ไส
ฮะ
หล่นอยู่ไส
ล่นอยู่ทางแหละไปวานอน รถเขาเหยียบ
หมูแช่นะครับอันนี้หมูแช่
รถกระบะบ่ว่าดอก รถสิบล้อนะ ตกอยู่ทางไหน มีแต่ฟงโด่งอะ
เรียบร้อยผักเตรียมผักเรียบร้อยเอาหมูมาดิ
โอ้ยจี้
โอ้ก่อนนี่ ตั้งมา2 โลนี่
มันซื้อมาเริ่มแรกหาโลแบ่ง ให้กินหลายรอบแล้วเนี่ย ต้องเจอของแท้ตอนนี้
ส่วนไหนของหมูเนี่ย สันบ่
เนี่ย น่องปะ ก่อน เดี๋ยวบนพื้น ของข้อนี่
บางตอบางตอโอ้ เจอบางตอนะครับ เนี่ยเขาเรียกบางตอ
ง่ายก็เฮ็ดให้มันยากเนาะเอ้ยซอยตอนน้อยๆเอาก็ได้ดอก
เออซอยพ่อผัดเนี่ย สิซอยย่อยอีกบ่นะ ไม่เอาเลย มันใหญ่ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่
ซอย
แต่เย็นมือขนาดเลยโอ้
ดูนะครับ
ไม่เกิดดีกว่า มือ บ่บอกที่แล้วออกไว้แต่เมื่อคืน
คนรวยอีกแล้วครับนู่นนี่มา รวยอีกแล้ววะเนี่ย
นี่นะครับ วิธีคนรวย
ซื้อไว้ตอนมันบ่ทันแพงมั้งเนี่ย
บ่เหลือเพิ่นซื้อมาเมืองมื้อ
ว้า
มื้อเพิ่นไปซื้อกระเบื้อง มื้อปูกระเบื้องหน้าบ้าน
เหลือ5 โล
แม่น
อ๋อจัดเต็มเลย
ซื้อมาเลี้ยงสร้างเนาะ
โอ้ซอยของตีนมันนี่แหละได้การ
<laughs> ของแซ่บเด้นี่
ร้านจ้อย
พอมั้งใส่หมูซั่นนี่
ร้านนี้ร้านนี้ร้าน
<laughs> นอกจากก็เน้นผัก หม้องใดมันซอยได้ก็ซอยหม้องนั้นละก่อน
เนี่ยขอบๆนะ โอ้ วากิว นี่
ลายเนื้อมันเป็นไงครับผม
วากิววากิว
ปานมูลคุโรโบตะเนาะ
มันเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยนะเห็นเนาะ
ใช่
ขาวๆนะ
บ่แม่นแล้ว มันแข็งนี่แหล้วน้ำแข็งนี่แหละ
ไขมันบ่
พอละมั้งส่ำนี้เนาะ
พอแล้วพอแล้ว เอาไปไว้เอาไปไว้ ใส่ถุงเก่าครับ ใส่ได้อีกโดน นี่นะครับโอ้หมูเป็นพันหมูเป็นพัน อัปเดตล่าสุดนะครับอยู่หลังบ้านลุงนะครับหลังบ้านลุง ย้อนแสง ตอนนี้กำลัง นุกำลังจัดเมนูเช้านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเมื่อกี้ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ คุณพ่อของน้องเฟิร์นนะครับที่จากโลกไปอย่างสงบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นนะครับสู้ต่อไปนะครับผม ครับมาแล้วพริกกระเทียมโอ้นี่นี่กระเทียมหัวเขียวๆนะ
ใช่
หัวโป่งๆนะ
บ่เขียวเด้อนี่นะ
กำลังโป่งยอด
โอ้ย
ตาย
มีชีวิตบ่เหรอเนาะ
ถ้าซอยหอมกับน้ำตาแตกแล้วนะ
กระเทียมบ่ปานใดกระเทียม คันหอมนี่โอ้
ของ หาไก่มาโยยบ่
อยู่บ่เป็น
ไอ้บ่มันโยยบ่ผิด กัน
บ่ปีบหน่อยก็สิแซ่บ
ไก่ บ่ได้การเนาะปีใหม่เนาะ อบ3ตัว สองไฟอ่ะ แม่นบ่
อะไร
ส่วนมากก็ใส่สองไฟเนาะ
แม่นมันก็ กะเอาพร้อม
ไม่ตำนะครับ สูตรนี้ไม่ตำ
ซอยเอาก็ได้
การซอยซ่านะ
ซอยซ่าจังซี่
<laughs> ตัวอย่างที่ถูกต้อง
เคยเห็นหรอวะบ่เคยเห็น
ใส่ต้มก็ สดจนน้ำบกพู้นแหล้ว
ถามหาแต่น้ำ
นี่เขียวๆเนี่ยบ่เห็นบ่เนี่ย เนื้อย่างเขาใส่อันนี้แหละ
เขาก็ซอยเอาเลยเขาบ่ตำ
เป็นตอน ตำบ่ตำบ่ตำเพราะมันแตก นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เตรียมเครื่องเคียงเขาเอิ้นเครื่องเคียงเนี่ยเนาะ
เครื่องผัด ที่จริงเขาซอยใส่ ซอยไว้แต่ว่าไปใส่น้ำหลัง เติมสีสัน
ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ